ចុះចុះកប៉ាល់មកចុះដនเมือง
อ่าจากบ้านเขาเนี่ยมาลงดอนเมืองจอกกระปานกระปานก็คือวินฟูบดอนเมือง
បាទ
อ๋อ
ហើយខាងក្នុងហ្នឹងគឺគាត់មាន
เขาพูดอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับผู้ชม
អ មានកន្លែង ញ៉ាំ ដែរហើយក៏ការក្រៅហ្នឹងគេ ដាក់ឲ្យអង្គុយ ដើម្បីយើង អង្គុយមើល ធម្មជាតិហ្នឹងតោះកន្លែងគេស្អាតហើយហើយធំ
เขาพูดกับใครผมก็ยังไม่รู้นะครับ
បាទ
ទូលាយមើលទៅស្អាតហ្មងណាកន្លែង បងអ៊ីត មិននឹកមិននឹកស្មានថាមកដល់កន្លែងបងអ៊ីតទេថ្ងៃនេះបាទ
ស្អាត ហើយ
เข้าไปซอยจุบอง
អ
โอ้បាយទៅ ជួ
ូ
เข้าไปซอยจุ
អូយ មិនដែលបានញ៉ាំទេ
อีกบาทยำเต
បាទ ទំនង ណាស់បាទ គឺ អានេះគឺ
មិនដែលបាន ញ៉ាំទេ បាទនេះ
อยากยำก็ยำบ่อยากยำก็บ่ยำ
อันนี้ไปเราเราจะกินอะไรเราก็เปิดต่อมรับรสก่อน
អានេះស្ដីនេះ
กินแล้วก็ค่อยๆกลืนลงนะพี่นะ
អានេះ ស្ដី
พี่ก่อนอ่ะพี่ก่อน
យើងយើងសាក់បឺតចូលទៅហើយចាំមកញ៉ាំសាច់ដែលគាត់ត្រៀមមកឲ្យបាទ
แยกของดีของดีของดี ดีใจมากนะครับที่ซอยจุเราดังถึงต่างประเทศเนี่ยครับมีคนเมียมีคนชาวกัมพูชามาอยากมาทาน
គឺកន្លែងកន្លែងនេះរុយអាចจะច្រើនបន្តិចពីព្រោះថារបស់ស្រស់ទាំងអស់បាទ
อืม
មិនដែរ
เป็นไง สวัสดีครับผู้ชมครับสะแตกแดกตับมาแล้วครับวันนี้ครับเป็นอย่างง่ายคือแต่งตัวแบบนี้
ยายเฝ้า
ฮะ
ยายเฝ้า
รีบ
รีบเพราะว่ามีเพื่อนจากพุ่นฟังพุ่นมาหา
วันนี้ครับภารกิจวันนี้มีคนกัมพูชาหรือพี่น้องชาวเขมรนะครับ
ครับ
ส่งเข้ามาใน inbox ว่าอยากจะกินซอยจุเดินทางมาจากเขมรแล้วมาอยู่ลงที่
ดอนเมือง
ดอนเมือง ผมก็เอายังไงแล้วว่าจะรู้เรื่องก็เลย ให้ยายเนี่ยเพราะว่ายายเป็นคนพอที่จะรู้เรื่องภาษาอยู่
อ่าพอพอได้แต่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้เยอะเพราะว่า มันนิดหน่อยอ่ะเพราะว่ายายมาอยู่ราชพร้าวนานแล้ว
เอานี่เยอะ อ๋อ
ใช่
สัมเป็นสัมเป็นภาษาเขมรนี่
อะไรอ่ะ
เป็นภาษาทักทายเป็นภาษาเขมรสวัสดีนะ
อ่า สวัสดีก็สวัสดีแบบบอกปะออนจุบจุบคะเนียบาท
อ๋อข้าวเหนียวบาท
ไม่ใช่คือ สวัสดีทักทายกันนั่นแหละ
เออจุงกะเดี๋ยว จะให้เขาได้ชิมฮะ
ยังจุกระ ยังจุงกระ
จากแล้วจุงกะแปลว่าสวัสดีป่ะ
สวัสดีก็สวัสดีนี่แหละ
จุงกะล่ะ
จุงกระก็แล้วแต่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เนี่ยมึงเป็นไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้เขามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวให้เขาได้ชิมรสชาติของอาหารอีสานเขาอยากกินซอยจุเดี๋ยวจะแถมลาบเทากับแกงไห่ผำเขาจะเป็นยังไงเขาจะรู้สึกเป็นรสชาติยังไงเราไปดูกันนั่งอยู่ตรงโน้นแล้วครับนนนนน
เสื้อช่วง
อันนี้ของจริงนะผมบอกเลยว่าไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรคือของจริงเขามาจริงๆ มามา ทักทายดิ
สวัสดีบอง
ฮะ
สวัสดีบอง
บัดดีบอง
បាទជំរាបសួរបាទជំរាបសួរសួស្តីបាទ អូនេះបង អ៊ីតបាទ
ฮะ บ บองอิดบองอิด
អូបង អ៊ីត
ไอ้บองบองยายบองยายโจ้
បង បងយ៉ាជោ
อันนี้ไม่บองไม่บองไม่บอง
ไม่บอง
ไม่บองอันนี้ยายเลย
อ่า
ยาย อ๋อนี่
เย่เย่เย่
อันนี้เยี่ย
เย่เย่
បាទ เย่
เยี่ยยาย
เย่ยาย
เตรอ่าดอนเมือง airport ดอนเมืองอ่าแต่ทอกแอนเมือง
บาทบองกระเบียบเบียดแบบพูดดอนเมืองตุ่ม
ตุ่ม ตุ่ม
ดูหน้าดูหน้าเลยพี่พี่เอาเอาเอาแมสออกหน่อยแมสออก
បាទអឺ ចុះចុះកប៉ាល់មកចុះដនមឿង កប៉ាល់កប៉ាល់កប៉ាល់ហ៎
อ่า หมายถึงว่า
ងឿនចុះដនមឿង
นั่งเครื่องบินมาลงดอนเมือง
คือนั่งนั่งเครื่องบินจากอ่าจากบ้านเขาเนี่ยมาลงดอนเมืองเจาะกระปานกระปานก็บินฟูบดอนเมือง
បាទ
อ๋อ
បាទបាទ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะใส่
បាទ
อัน
ไม้ใส่ไม้
อนุญาต อ่าโคโฟน
<laughs> โคโฟนขออนุญาตโคโฟน
บาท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 
អាចេះឃើញឃើញហាងបងល្បីក៏ចង់មកញ៉ាំកន្លែងបងចង់ ញ៉ាំซอยจุ
อ่ะ อ๋อ
เออเขาอยากกินซอยจุ
อยากกินซอยจุโอเค
អឺ បាទ
ได้ได้เดี๋ยวจะเตรียมไม่ให้แล้วเดี๋ยวลองดูเพราะว่าที่ที่เขมรมีซอยจุไหมถามโจ
อ่าอัน ซอยจุ
<laughs> សយសយជក់ខ្មែរអត់សូវមានទេបាទគឺមានគឺមានតាំងពីសម័យតាយាយយើងនោះមានប៉ុន្តែក្មេងជំនាន់ក្រោយដូចអត់សូវចេះញ៉ាំវាដូចបាត់បាត់ អត់មានណា រក្សាទុក
อ๋อเขาเขาเขาไม่ได้มันไม่ได้เคี้ยวไม่ได้ยำเขานั่งรถไฟ
สมัยคนแก่ไม่ได้ บอกแต่เขามีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเขาแล้วเขามี
อ๋อของขนมก็มีเหรอ
ของเขาก็มีคือกัน
วิผู้ชม กัมพูชาก็มีซอยจุ แต่เอาให้เขาได้ลองน้ำจิ้มเราก่อนว่าจะเป็นยังไง
តែ ចុះខ្ញុំចង់ញ៉ាំซอยจุបងអ៊ីតតោះ
เดี๋ยวยำพาไปยำไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปยำ
อาจจะฟังยากซะหน่อยนะครับ
តោះ ទៅញ៉ាំ
เออเออเออ
<laughs> ញ៉ាំ អូនេះនេះមកឃើញបងអ៊ីតមិនធម្មតាទេណានេះ
แดงเปง
មិនត្រឹមមិនដែលឃើញទេនេះ
ยุงคาจุงคาไปไอ้
ចង់
บองโบนโอ้โห
បាទ
ขอบคุณมากมาก
សួស្តីបាទ
ครับพอดีมี
បាទ ជំរាបសួរ ជំរាបសួរ
คนจากกัมพูชาบินตรงมา จะมากินจุ
ជំរាបសួរ
จริงๆเลยผมก็เลยทำคอนเทนต์
ជំរាបសួរ មកពីសៀមរាប
เสียมเรียบ
បាទសៀមរាប
เสียมเรียบที่โน่นน่ะไม่มีขรุขระเลยเรียบหมดเลย
<laughs>
เรียบ
ไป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 เชิญครับเชิญครับ
ពេលល្ងាចយើងអង្គុយគឺបើនិយាយរឿងទេសភាពវិញគឺទេសភាពគឺលយកប់សេរីមែនទែនបាទនៅកន្លែងបងអ៊ីតបាទកន្លែងបងអ៊ីតហ្នឹងគឺនៅជិតរ៉ាំងស៊ីតបាទនៅជិត Dream World យើងនឹងឯងបាទនៅ ជិត Dream World យើងគឺ ធម្មជាតិគឺស្អាតមែនទែនបាទ ធម្មជាតិស្អាតមែន ទែនហើយខាងក្នុងហ្នឹងគឺគាត់មាន
โอ้นี่เขา โอ้ เขาพูดอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับผู้ชม
អ មានកន្លែងញ៉ាំ ដែរហើយក៏ការក្រៅហ្នឹងក៏ ដាក់អង្គុយ ដើម្បីយើង អង្គុយមើល ធម្មជាតិហ្នឹងតោះយើងទៅមើលមុខម្ហូបទាំងអស់គ្នាមុខម្ហូបដែលយើងចង់ញ៉ាំតើកន្លែងគេស្អាតហើយហើយធំ
เขาพูดกับใครผมก็ยังไม่รู้นะครับ
បាទ
ទូលាយមើលទៅស្អាតហ្មងណាកន្លែង បងអ៊ីត មិននឹកមិននឹកស្មានថាមកដល់កន្លែងបងអ៊ីតទេថ្ងៃនេះបាទគឺគាត់ជាតារាចម្រៀងមួយដ៏ល្បីបាទហើយថ្ងៃនេះ ដល់កន្លែងគាត់គឺ ស្អាតមែនទែន បាទស្អាត ស្អាតហ្មងទីធ្លា គឺស្អាតម្ដង
ស្អាត ហើយ ហើយជា ពិធីករ នេះទៀត គាត់ជា គាត់ល្បី តាមទូរទស្សន៍តាមអី
បាទ
อ่า
នេះខាងក្រោយនេះគឺមានស្រះទឹកស្រះទឹកហើយ ដំណាំដាំដុះក៏មានដែរ
อะไรอะไร
បាទដំណាំដាំដុះក៏ មានដែរ
ถ้วยถ้วยมีถ้วย
បងហើយក្នុងនេះមានត្រីអត់
ฮะ
ត្រីត្រីត្រី
ไตรไตรไตรแปลว่าสามอะไตรไตรกระปูกระปูไต
ត្រី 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 អា
ปลาปลาครับมีปลาไหม
ត្រី
ฮะฮะ อะไรนะ
ผมพอพูดไทยได้ครับผมพอพูด
โอ้ยพูดไทยได้ก็ไม่บอก
ไทยได้
โอ้เอาเมื่อกี้คุณโสเหล่อะไรกันแบบเมื่อกี้เนี่ย โอ้เอาคืออยู่อยู่ที่เวียดนามแต่เอาอยู่อยู่ที่อยู่ที่กัมพูชาแต่พอได้รู้จักภาษาไทย
อยู่กัมพูชาครับ ใช่ครับคือผมเรียนภาษา
อ่า
ได้นิดหน่อย
ไทยก็พอพอที่จะพูดได้ฟังได้ครับ
โอ้
ครับผม
โอเคโอเคโอเคนั่นก็คุยกันได้ถ้างั้นนะ
ครับ ไอ้
พี่
โฮไปซอยจุบอง
โอ้บายซอยจุโอ้ย
โฮไปซอยจุ
มันได้บานยำเต
อีกบาดยำเต
បាទ ទំនង ណាស់បាទ គឺ អានេះគឺមុនដំបូង
มันได้บานยำเตบาทเนี่ย
อ่า
របស់ខ្ញុំ ដែរបាទគឺ
เนี่ย ตำนงมันเต้นนี่
เออ
ទំនងមែនទែនបាទ មើលទៅ រសជាតិ
นี่ นี่นี่นี่
គឺស្រស់ស្រស់ទាំងអស់តែម្ដងបាទ
คืออะไรยำบ่อย
អត់ដែលញ៉ាំទេ នេះគឺ លើកទី មួយបាទ
ยำยำได้ยำได้บ่แม่นยำบ่ได้ยำได้ยำได้
ហើយ លើកទីមួយ ហ្នឹងគឺមកញ៉ាំរបស់បងបងអ៊ីតតែម្ដង
เยี่ยม
อันนี้แล้วแต่คุณอยากยำก็ยำบ่
បាទ
เออยำ
อยากยำก็บ่ยำ
เอา โอ้ที่กัมพูชามีซอยจุแบบนี้ไหม
เอออันนี้ผมไม่ค่อยชัดเจนแต่แต่ก่อนน่าจะมีนะ
แต่ก่อนมันมี
มีมีถ้าอยู่ในเมืองเขาอยู่ในเมืองนี้มี
ครับผม แต่แต่ก่อนมีทีนี้เนี่ย รุ่นดังหลังมาก็ไม่ค่อยมีใครรักษาแบบรสชาติไว้หรือสืบสานตำนานไว้อย่างเงี้ยก็เลยหายค่อยๆหายไป
อ๋อ ไม่ แสดงว่ามีเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
น้ำจิ้มเขาขมไหม
มี อ่า
อืม
มันแล้วแต่คนชอบเหมือนกันครับ
โอ้ขมเหมือนกันเหรอแล้วแต่คนชอบเปรี้ยวมันขม
ใช่ครับผม
อ๋อเอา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 มาเปิดต่อมรับรสให้เขาหน่อย
เปรี้ยวยังไง
อืม
อันนี้
อันนี้ไปเราเราจะกินอะไรเราก็เปิดต่อมรับรสก่อน พี่ก่อน อืมแบบ
อันนี้สเลย
คีบเข้าไปแล้วก็พี่ค่อยๆเหมือนเหมือนเราจิบไวน์อ่ะค่อยๆค่อยๆกินคืนลงแบบให้เรารู้รสชาตินะกลัวๆแล้วค่อยลงนะพี่นะ
บอก บาท
เออ
อันนี้สเลยนี่
กินแล้วก็ค่อยๆคืนลงนะพี่นะ
อันนี้สเลย
พี่ก่อนอ่ะพี่ก่อนเออ
อันนี้สเลย
สะเดยคือ
มันคืออะไรครับมันคืออะไรครับ
อ๋อกินดีดีอ่าลองดูอ่า
ลอง ក៏យើងដោយថា ទទួលយក រសជាតិណាតើរសជាតិវាយ៉ាងណាយើងយើងសាកបឺតចូលទៅហើយចាំមកញ៉ាំសាច់ដែលគាត់ត្រៀមមកឲ្យបាទ
ปึ๊บแล้วก็ค่อยคืนนะเออ แยกของดีของดีของดี
มันคือញ៉ាំលវិញមកលវិញមែន
เมียนตึกเลยตึก
ក៏អីគេ
อ่าอ่าทางนี้ก่อนอ่าทางนี้ทางนี้
ตึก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 
นี่นี่นี่
เมียน
อ่าอ่า
เมียน
เนี่ยทางนี้ทางนี้
โอ้ตึก
เออ
លវិញហីលវិញមែន
พี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
ดะดะมือเลยซิมเรียบบอก
เชียมเรียบนะโอ
พลวพล้วมือพลวมือพลวมือ
อ่าพี่
พลวมือ
ค่อยๆปุ๊บเลย
พลว
โอ้นี่ของแท้
អាលវិញ
ระวิงแปลว่า
លវិញមែន តើបាទ
ระวิงแปลว่า
ធំ
วิ่ง
ធំម៉ាក់
ขม
วิ่ง
ระวิงแปลว่าขม
วิ่งโอ้
អឺ <coughs> លវិញបាទលវិញឡើងឡើងផ្សារក៏មែនតើបាទ
คนคนคนอีสานเนี่ยเขาจะกิน กินดีเนี่ยคือดีมันจะช่วยย่อย
ครับ
คือวัวมันจะมีความขมเพราะว่าวัวมันกินหญ้าใช่ไหม
ครับ
วัวมันกินหญ้าก็จะมีความขม อ่ะพี่จัดเลยมาถึงที่แล้วเอาให้สมใจอยากเลย อ่ะ
เบีย
អូខេតាអ្នកនរគ្នាទៅមើលមុខម្ហូបរបស់ គាត់គឺ
อ่ะแบ่งแบ่งน้ำจิ้มคนละถ้วยฝั่งนี้นะ
ស្រស់ទាំងអស់បាទ
มีตับมีเนื้อมีสามสิบกีบเลย
ครับ
ลองดูครับ
เอ๊ะบองวิวิจิ
อันนี้ของพี่อ่าน้ำจิ้มพี่
วิเจี๊ยบวิเจี๊ยบก็เลยนี่
อันนี้วิวิธีกินยังไงครับ
ก็
พี่อิท ก็คือ
กิน เอาสามชิ้นแล้วก็ได้อ่ะผมให้พี่อ่ะเดี๋ยวนะ
បាទវិធីกินរបស់គាត់គឺយកមកបីដុំគឺមានថ្លើមបាទ មានថ្លើមមានសាច់
บินทลามแปลว่าอะไร
ហើយក៏ មានតាប់ครับ
อ๋อตับนี่คือบินทลาม
ครับ ថ្លើមថ្លើមครับ
เนื้อล่ะ
អាប់ครับហើយក៏មានអានេះគេហៅថាកណាត់ជូតអានៀបខ្មែរយើងមានមានកណាត់ជូតអានៀបមានសាច់ហើយក៏មានថ្លើមអាហ្នឹងគឺ ការញ៉ាំរបស់គាត់ម្ដងបាទ
อันนี้คือ ตับคือ
ตับตับคือថ្លើមครับผม
เนื้อล่ะ
សាច់បាទ
ไอกระเพาะ
កណាត់ជួននៀបបាទ
จูดิบบัก
<laughs> បាទគឺការញ៉ាំរបស់គាត់គឺ អញ្ចឹងគឺ
เดี๋ยวเพื่อนคุณยังไม่ฟื้นเลยเนี่ย
ស្រស់ទាំងអស់បាទស្រស់ទាំងអស់ហើយយើងមានបន្លែបាទមានបន្លែមានតែសក់យើងសាក ប្រើដៃ
แมงวันในภาษาบ้านคุณเรียกอะไร
រុយបាទរុយបាទរុយ ច្រើនណាស់បងអូរុយច្រើនពីព្រោះថារបស់សុទ្ធតែស្រស់ទាំងអស់បាទដល់កាលណារបស់ស្រស់អញ្ចឹងគឺ រុយវា ចូលចិត្តណាស់បាទ
ลุยบะ อ่ะมือเลยเพราะว่าให้พี่แล้วเออลองดู
អា អ៊ីតบอกว่าต้อง អបងបងអ៊ីត គាត់ប្រាប់ថាត្រូវតែប្រើដៃបានឆ្ងាញ់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំ សាកមើលបាទគឺ
ได้ อ่า เอามันต้องเดี๋ยวผักใส่ที่หลังผักตัดที่หลัง
អូ គាត់ថាបន្លែចាំ ដាក់ក្រោយអញ្ចឹងគឺ
ที่มือ ของพี่เลยจุ่มเลยนี่เนี่ยเจี๊ยะเลย
សាច់ហ្នឹងគឺស្រស់ស្រស់ទាំងអស់ហើយយើងជ្រលក់ទឹកជ្រលក់ញ៉ាំតែម្ដងបាទនេះគឺជាមុនដំបូងក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំ ក៏ថាបានដែរបាទ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลด้วย
អានេះគឺអា <coughs> ครั้งแรกของชีวิตของผมเลยนะฮะที่กินเนื้อดิบแบบนี้นะไม่เคยกินเลย
นะ อ๋อ
นะ
เออพูดตรง
อ่ะเดี๋ยวลองดูครับผม
ครับพี่โอ้ดีใจมากๆที่คุณเดินทางมากิน อาหารบ้านผม
มันตกจัดเลยว่ะเริ่มไม่ไว้ใจแล้ว ทางนู้นทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
แล้ว
โอเค
อืม
ឆ្ងាញ់បាទរសជាតិឆ្ងាញ់មែនទែននេះ
อ๋อที่โน่นก็มีที่โน่นก็มีจุ
បាទ ហើយបន្លែ យើងញ៉ាំតាមក្រោយមកបាទ
เฮ้ยพี่คนนี้ได้พี่ชื่ออะไรนะครับ
អោឈ្មោះមករាបាទខ្ញុំឈ្មោះមករានៅនៅខ្មែរគឺខ្ញុំឈ្មោះមករាបាទ
อะไรวะเอาสั้นๆดิอะไรนะ ชื่อเมียงการาบา
មករាបាទ
เมียการาบา โอ้คล้ายๆทางพม่านะ
ไม่บ้าครับ
อ๋อชื่อสั้นๆมีไหมพี่เขมรทางทางเขมรนี่ชื่อเขามีชื่อเล่นไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อไปชื่อเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอพี่อย่างอย่างพี่ชื่ออะไรนะ
មករា
เมียกรา
ครับ
อ๋อพี่ชื่ออะไรครับ
ไข่
ชื่อใครอาจจะไม่สั้นจังอะ
ก็มันมีชื่อเดียวเลยครับ
ชื่อใคร
ครับชื่อไข่ไข่เคือนก็คือ อ่าเขาจะเอา พ่อของของพ่อเนี่ยมาเป็นชื่อนามสกุลเขาไม่ได้แบบสืบทอดมา
อ๋อ
ก็คือเคือนนี่ก็คือพ่อ
เอา
ไข่เคือนแค่นี้ครับ
โอ้โอ้พี่หยิบเลย
มือ
ขอโทษทีพี่มือหยิบเลย
ได้เอ้ยนี่
พี่เลย ดีใจมากนะครับที่ซอยจุเราดังถึงต่างประเทศเนี่ยครับมีคนเมียมีคนเอากัมพูชามาอยากมาทาน
อืม គឺកន្លែងកន្លែងនេះរុយអាចจะច្រើនបន្តិចពីព្រោះថារបស់ស្រស់ទាំងអស់បាទ
อืม
อันนี้คือเวลวิ่ง
อืมมันก็ขมนิดหน่อย
ผมนิดหน่อย
บางอันนี้ได้วิ่ง
มันก็ มันก็ต้องตัดตัวนี้ไง
อันนี้จะมันคมด้วย
มันตัดกันไง
ใช่ไหม
อืม
มันต้องตัดรสชาติ ไม่ได้
เป็นไง
ถ้าอันนี้ไม่ขมเนี่ย เนื้อเนี่ยโอเคนะแต่มันมันผิดที่ตรงขม
อันนี้ผมขอขอเล่าเป็นกัมพูชานิดหนึ่งนะ
เออ
อ๋อនិយាយទៅអានេះបើសម្រាប់អ្នកអ្នកផឹកបាទអ្នកផឹកឬអ្នកដែលបែបចង់បានគ្រឿងគ្រឿងក្លែមដែល ឆ្ងាញ់បាទអានេះ ដឹងតែពេញចិត្តតែម្ដងបាទអ្នកដែលกับข้าวที่เราสั่งวันนี้ก็คือ
อืม ทีละ
กับข้าวที่ดัง ดังที่สุดในร้านพี่อินเลยก็ว่าได้นะฮะก็คือเขานิยมกินกันนะครับอร่อยครับรสชาติอร่อยมากครับ
อืมอืม อันนี้ออก โอเค อันนี้เขาก็
คนคนอีสานเนี่ย ชอบกินประมาณนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ก็แล้วแต่คนครับมันเป็น
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบไม่ชอบก็ มันมันเป็นเรื่องของบุคคลนะครับอ่ะต่อมาครับ
ครับ อือหือ
ก็เหมือนบ้านเราแหละบางคนก็กินเนื้อหมาบางคนก็ไม่กิน
มีน้ำกินด้วยเหรอ
กินครับ
โอ้ อ่ะอันนี้ลาบเทาครับลาบเทา
มันมันทำมาจากอะไรครับพี่
ลาบเทาก็ทำมาจากสาหร่ายน้ำจืด
สไลด์น้ำจืด
สาหร่ายน้ำจืดแล้วเอามาทำให้สุกแล้วก็ลาบใส่พวกมะเขือใส่เครื่องลาบเข้าไป
สาหร่าย อ๋อ
อืม
อันนี้คือเขมรไม่มีแน่นอน
ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือ
หรือว่ายังไงวะแต่ที่บ้านผมไม่มีนะแต่ถ้า
อันนี้ อันนี้บอบแปลแต่ข้างខ្មែរខ្មែរយើងវិញគឺញោមបាទញោមបាទសារាយបាទ
แปลว่า
ញោមសារាយอันนี้ก็คือยำคล้ายๆกับยำสาหร่ายป่ะพี่อีท
ลาบเอาถ้วยมาพี่
ลาบเนาะ
ถ้วยมา
បាទចាំ មើល
เอาถ้วยพี่มา
អា ចាំមើលខ្ញុំសាកមើលបាទបងអ៊ីតគាត់ដាក់ ឲ្យទាំងអស់មើលចេះសាសាហ្មង ខ្ញុំមក មុនដំបូង ដែរបាទ ណា
เดี๋ยวนะ แปลแปลด้วยพี่แปลด้วยแปลด้วย
ก็คือมาครั้งแรกเนาะพี่อิดจับให้ผมก็ต้องกินอ่ะต้องให้เกียรติพี่อิดนิดนึงอ่ะ
อ้าวพี่บินมา
รสชาติ
พี่ต้องจะ
อร่อยไม่อร่อยผมก็พูดตรงๆนะผมนับถือพี่อิดแต่ผมพูดตรง
เอาเลยเอาเลย
อร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยครับ
ได้ครับลองดู ก็อุตส่าห์เดินทางบินมาแล้วก็ต้องลองครับ
ก็
វារបៀបឡាឡាឡាបើថាយើងនិយាយឲ្យវាអាក្រក់ស្ដាប់គឺរបៀបដូចញ៉ាំសបោ
แปลด้วยแปลด้วย
เวลาเรากินเข้าไปนะมันมันก็ลื่นๆไงแต่รสชาติมันคืออร่อยอ่ะมันมันมีแบบมีตะไคร้มีมะเขือมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคเอาทางนี้
มีข้าวคั่วมีอะไรไหม
ทางนี้ทางนี้
ก็อร่อยรสชาติอร่อย
ขอแค่ไม่ขม <laughs> ขอขอผักขมหน่อย อันนี้จะเป็นยังไง
อันนี้ก็ถ้าทางอีสานตอนนี้เขาก็ทำเป็นฟาร์ม ปลูกเป็นฟาร์มเลี้ยง เลี้ยงเทาเลี้ยงพวกนี้เลยครับ
ไม่ได้เชิญค่ะ
ครั้งแรกของคนกัมพูชาคนเขมรที่กินซอยจุกับแกง เขาเรียกว่าลาบเทานะฮะ
คำแรกเข้าไปนะครับทุกคน อ่ามันจะเหมือน ออกออกกิน ซุปมะเขือนิดนึงแต่มันไม่มาก
อืม โอ้ที่นู่นมีซุปมะเขือด้วยเหรอ
ทีนี้เนี่ย อ่าไม่มีครับแต่เคยเคยกินไทยก็ก็เคยกินซุปมะเขือเคยเคยแต่แต่ไม่ใช่ซุปแบบที่เรากินในไทยครับ
อ๋อ อืมอืมอืม อืม
ก็มันจะออก กินรสชาติมะเขือมานิดนึงนะครับผมแล้วก็มันลื่นๆที่บ้านผมเนี่ยไม่มีครับผมที่บ้านผมไม่มีก็คืออันนี้คือនៅផ្ទះយើងអត់មានទេនៅផ្ទះយើងអត់មានទេតែស្រាប់
อืมอืม อืม
នៅផ្ទះបងប្អូនបងប្អូនណាមានបែបនេះអាចខមមិនប្រាប់ផងណាបងប្អូន ពីព្រោះថា អឺ
របៀប ដូចញោមបាទ ញោមអាញោមអាស្រាយើងហ្នឹងអាសារាយខៀវខៀវដែលនៅតាម ថ្លុកតាម អីហ្នឹងก็คือสาลายที่แบบมันอยู่กับคลองน้ำแบบนี้แหละครับเขาก็เอามา
แปลว่าอะไร เอออ่ะใช่อ่ะโอเค
นะเอามาแล้วก็ปรุง มีตะไคร้มีมะเขือมีอะไรเงี้ย
ใช่เหรอไอ้น้ำตามคลองจริงเหรอพี่
เพราะอันนี้เขาเลี้ยงครับสะอาดสะอ้าน
อันนี้เขาเลี้ยงไว้แต่ว่าที่บ้านเรามันมันมันก็อยู่ตามคลองอ่ะที่
สะอาดอย่างดี
เหรอ
ที่มันอ่าใช่
อ่ะ สะอาดสะอาดสะอาด
แม่น้ำเป็นแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
แต่รสชาติมันอร่อยนะแต่เพียงแค่ว่าการกลืนเข้าไปเนี่ยมันมันลื่นๆ
อืม
อ่ามันลื่นๆไปทีนี้เนี่ยถ้าให้ทำส่วนตัว จากครั้งแรกนะอันนี้ถือว่า กินได้แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าเอ้ยอร่อยนะอะไรเนี่ยคือคือกินได้ครับ
อืมเอาไม่อาจจะไม่ถูกปากอ่าโอเคอ่ะตัวต่อมาโจ้
ครับ ไม่
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นไข่ผำ
โอ้ไข่ผำ
เอออีกอันนี้อันนี้คือสาหร่ายน้ำจืดอีก
<laughs> อันนี้ อันนี้คือออดเยอะก็ได้ยำบ่ดอยบางคน
อันนี้ไม่ต้องยำก็ได้จ้ะ
เออ ออดได้ยำอันนี้
เออยายยายมา
ยาย โจจัดยำ โจจัดยำ
ខ្ញុំសាប់ឡុក មើល
เอาฝั่งอย่าสู้สวนกันเอาฝั่งไหนก่อนเอาฝั่งนี้อ่ะ
อ๋อ
អឺអានេះ វាមានទំនងជាងដូចថាវាគោកគោកវា អានេះវារសជាតិវាឆ្ងាញ់ដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែវាទឹកទឹកហើយលីលីអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគេដូចអត់ចូលចិត្ត ដែរតែ អានេះគឺ
ไม่ ขนมเจียง ออดโจจัดอ่า
គេយកមកធ្វើគោក អញ្ចឹងបែប
แปลแปลด้วยครับแปลด้วย
มันมันดูน่ากินมันมันมันน่ากินกว่าไอ้ตัวนี้มันสลายก็เหมือนกันแต่แต่ตัวนี้น่ากินกว่าครับรสชาติโอเคครับ
อืม อืม
แต่ทีนี้ เผ็ดผมกินไม่ค่อยเก่ง <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะที่ผมกินน้อยแต่ผมกินไม่กินเผ็ดไม่เก่งครับ
อืม
ถามพี่ก่อนอันนี้กับอันนี้เอาอันเดียวกันมาทำไหมพี่
ไม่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 
อ๋อคนละอย่างแต่สีเหมือนกันเฉย
เป็นสาหร่ายเหมือนกันแหละอันนี้อันนี้เป็นสาหร่ายเป็นเส้นอันนี้จะเป็นเม็ด
เป็น
เป็นไข่คล้าย
ផ្កាវា ផ្កាវាដូចរបៀបដូចផ្កាអាអានេះដូចដូចស្លែដែលនៅតាមនេះយើងតែនេះវា ផ្កាវា
อ๋อ ก็อันนี้
ๆอืม อาหารกัมพูชามันคล้ายๆคนไทยไหมอาหารการกิน
คล้ายๆกันครับพี่
อืมจริงๆแล้วมันก็
มันมีอันนั้นเขามีพวกลาบพวกอะไรไหม
มันมันไม่ค่อยมีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีแล้วครับพี่อีท
อืมอันนี้
เขามีไข่เจียวไหม
มีครับมีครับ
ไข่ไข่เจียวนี่ก็คืออาหารขาดไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนมากจะหาอะไรกินไม่ได้เจียวไข่กินก่อน <laughs> พื้นพื้นฐานเลยพี่
อืม อืม อ่าโอเค
ก็ รู้สึกว่าทั้งหนึ่งสองสามผมรู้สึกว่า ชอบตัวนี้มากกว่า
อ่าโอเค
ครับเพราะว่ามันมันกินง่าย จริงๆเราไม่เคยกินด้วยเดี๋ยวลองกินบ่อยๆน่าจะ
เออ โอเคอ่ะ
อร่อยครับ
ก็ได้ไปกินซอยจุสมใจแล้ว
อืม
อย่างซอยจุก็ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลบางคนที่ไม่เคยก็อาจจะเป็นรสชาติที่แปลกสำหรับตัวเอง
ใช่ครับ
แต่คือที่นี่คือวัฒนธรรมการกินของชาวอีสานซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวคนด้วยบางคนก็ทานบางคนก็ไม่ทานครับอย่างสาหร่ายหรือว่าอย่างเทาเหมือนกันก็เป็นอาหารที่อย่างสองตัวเนี่ยอาจจะหาได้ค่อนข้างยากเพราะว่า แต่จะต้องมีเฉพาะร้านเท่านั้นแล้วก็สั่งมาตามฟาร์มเท่านั้น
ครับ
อืมเดี๋ยววันหลังพี่เชิญสาวๆชาวเขมรชาวกัมพูชามากินหน่อยนะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
ได้ได้ <laughs> เยี่ยมเลย
เออลองลองดูว่าเขาจะรู้สึกยังไง
ครับครับ
ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนว่าทำการกินและการได้พูดมาคุยนะครับขอบคุณ
เอาอาหารเขามาลองให้เรากินไหมล่ะ
เอออยากทำอาหารให้ผมอยากกินอาหารกัมพูชาบ้างว่าเป็นยังไงเพราะ
บาท บาท
ได้ครับได้ครับ
ว่าผมผมเคยไปอยู่แต่ผมก็เขาก็สั่งอาหารไทยให้กิน นี่ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับผู้ชมครับ
พี่เคยไปจังหวัดอะไรอะครับ
ทั้งเรื่องภาษาทั้งอาอาหารการกินเคยไปแถว ไปเล่นคอนเสิร์ตแถวแถวชายแดน แถวแถวแถวปอยเป็ด
อ๋อ
ปล่อยเป็ด
ครับปอยเป็ด
เคยไปเล่นเนาะ
ปล่อยเป็ดบ้านผม
ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่อิท
ที่อุตส่าห์เดินทางมากินอาหารอีสานบ้านเรานะครับขอให้มีความสุขมากนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่อิท
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ